เลขเด็ดทำนายฝัน ฝันเห็นคนแปลกหน้า สวัสดีครับพบกับช่องเลขเด็ดทำนายฝันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำนายฝันเกี่ยวกับฝันเห็นคนแปลกหน้านะครับ ว่าจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง รับชมรับฟังกันได้เลยครับ การฝันเห็นคนแปลกหน้านั้นอาจจะเกิดจากหลายแบบที่เกิดขึ้นในความเครียด ทุกความฝันส่วนใหญ่เกิดขึ้นโดยสัมพันธ์กับความคิด ความรู้สึก และสภาวะแวดล้อม ซึ่งสนองต่อร่างกายของเรา โดยการที่เราฝันเห็นคนแปลกหน้า ก็เป็นอีกหนึ่งฝันที่สะท้อนความคิดของตัวเองที่อยู่เบื้องลึกด้วย คนแปลกหน้าที่เห็นในฝันแท้จริงก็คือตัวเราเอง นักจิตวิทยากล่าวว่า คนแปลกหน้าที่เราฝันมักจะเป็นตัวเราในอีกมุมหนึ่งที่เราเก็บกดเอาไว้ อาจจะเป็นที่คนที่เราปฏิเสธไม่สามารถเป็นได้ในชีวิตจริง หรือคนที่เราอยากจะเป็นแต่เป็นไม่ได้ เช่น คนบางคนในชีวิตจริง ต้องทำแบบเงียบขรึมไม่แสดงออกทางอารมณ์ แต่ภายในใจลึกๆ อาจจะเป็นคนร่าเริงมาก ก็เป็นได้เช่นกัน แต่สังคมรอบข้าง บีบคั้นให้ต้องปกปิดตัวเองเอาไว้เป็นต้น การทำนายฝัน ฝันเห็นคนแปลกหน้า แปลว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามามากมาย อาจเป็นเรื่องภาระหนี้สิน หรือเรื่องกุ้มใจที่คนรอบข้างเอามาให้ ช่วงนี้จะช่วยเหลือใคร ต้องดูตัวเอง เอาตัวเองให้รอดให้ไหวก่อน หรือต้องหัดขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าง แล้วสถานการณ์ก็จะคลี่คลายด้วยดี 6. ความฝันเห็นคนแปลกหน้า ลำดับที่ 1 ฝันเห็นคนแปลกหน้ามาหาที่บ้าน ทำนายฝันว่า หากมีคนแปลกหน้าเข้ามาที่บ้าน ฝันเห็นคนแปลกหน้าเต็มบ้าน แปลว่าช่วงนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ดี จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำอะไร ก็จะเจริญรุ่งเรืองสำเร็จและสมหวังครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 18 86 69 186 และ 689 ครับ ลำดับที่ 2 ฝันเห็นคนแปลกหน้าหลายคน แปลว่า คุณกำลังเจอสถานการณ์ที่วุ่นวาย มีเรื่องเข้ามาแก้ปัญหาไม่หยุดหย่อน บางคนอาจเครียดเรื่องเงิน เงินไม่พอใช้ หรือมีเรื่องเงินต้องจ่ายมากมายนั่นเองครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 16 61 49 69 649 และ 496 ครับ ลำดับที่ 3 ฝันว่าพูดกับคนแปลกหน้า หมายความว่าคุณอยากพบเจอใครสักคนที่เข้ามาช่วยเหลือ อยากให้สถานการณ์เลวร้ายจบลงไปสักที ทั้งนี้ทำอะไรช่วงนี้ต้องใจเย็นมีสติและแก้ไขปัญหาอย่างช้าๆ จะช่วยให้ผ่านพ้นไปด้วยดีและสำเร็จครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 23 32 26 362 และ 236 ครับ ลำดับที่ 4 ฝันเห็นคนแปลกหน้ามาจีบ หากฝันเห็นคนแปลกหน้ามาจีบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แปลว่าในช่วงนี้คุณรู้สึกเหงา อยากมีความรัก อยากมีคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิต ทั้งนี้อาจมีคนนำเรื่องทุกข์ร้อนมาให้เช่นกัน จะช่วยใครให้คิดดีๆ และระวังคนเข้ามาหวังผลประโยชน์ด้วยนะครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 38 83 74 473 และ 387 ครับ ลำดับที่ 5 ฝันว่าเป็นแฟนกับคนแปลกหน้า หากคุณฝันว่าคุณเป็นแฟนกับคนแปลกหน้า นั่นแปลว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้จะสมปรารถนา จะมีคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิต หรือมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ลงทุนค้าขายอะไรก็จะได้กำไรงาม สมหวัง รวมทั้งยังมีดวงที่จะเสี่ยงโชค และได้รับโชคอีกด้วยในช่วงนี้ครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 24 47 78 874 และ 748 ครับ ลำดับที่ 6 ฝันว่ามีอะไรกับคนแปลกหน้า คำทำนายฝันแปลว่าในช่วงนี้คุณรู้สึกว้าเหวหรือต้องการคนเข้ามาเติมเต็ม หรืออีกในทางหนึ่งก็แปลว่าช่วงนี้ชีวิตคุณอุดมสมบูรณ์ จะมีโชคลาภและความสุขเข้ามาในชีวิต ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 26 67 69 967 และ 769 ครับ ความฝันส่วนใหญ่แม้จะเกิดขึ้นได้โดยไม่มีเหตุผล แต่สาเหตุหลักๆ มักจะเกิดขึ้นจากการคิดมาก การพักผ่อนน้อย หรือนอนไม่เพียงพอก็ทำให้ฝันได้เช่นกันครับ ฝันเห็นคนแปลกหน้าก็เป็นหนึ่งในส่วนความเครียด อันบ่งบอกว่าช่วงนี้ตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่สามารถบอกตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม หากฝันเห็นคนแปลกหน้าก็จะมีโชคเช่นกัน ทั้งนี้สามารถนำเลขเด็ดทำนายฝันไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมจงมีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงสาธุ สาธุ สาธุ